ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ ถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับว่าลูกเอ๋ยจงหยุดตัดสินหรือประเมินค่าตนเองเพราะนี่ไม่ใช่หน้าที่ความรับผิดชอบของเจ้าและยิ่งไปกว่านั้นจงหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น สิ่งนี้ทำให้เกิดความเย่อหยิ่งและความรู้สึกด้อยค่า เรากำลังนำลูกๆของเราแต่ละคนไปตามหนทางที่ได้วางไว้แล้ว การเปรียบเทียบจึงไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่ผิดเท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องที่ไร้ความหมายอีกด้วย จงอย่ามองหาคุณค่าของตนเองในที่ที่ผิด เช่นในการประเมินค่าของตนเองหรือของผู้อื่น ที่เดียวที่เจ้าจะได้รับการยืนยันถึงคุณค่าที่แท้จริง คือในความรักอันไร้เงื่อนไขของเรา มีหลายคนมองว่าเราเป็นผู้พิพากษาที่ไม่เคยพึงพอใจ ที่มักคอยค้นหาความผิดพลาดหรือความบาปอยู่เสมอ สิ่งนี้ห่างไกลจากความจริงอย่างยิ่ง เราได้ตายเพื่อบาปของเจ้า เพื่อที่เราจะสามารถสวมเสื้อผ้าแห่งความรอดให้แก่เจ้า เรามองเห็นเจ้าเป็นเช่นนี้คือ ส่องสว่างในเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมของเรา เมื่อเราตีสอนเจ้า ก็ไม่ใช่ด้วยความโกรธเคืองหรือความรังเกียจเลย แต่เพื่อเป็นการเตรียมเจ้าให้พร้อมเข้าสู่การสามัคคีธรรมแบบหน้าต่อหน้ากับเราตลอดชั่วนิรันดร์ จงดื่มด่ำในความรักและการสถิตอยู่ด้วยของเรา และรับการรับรองและคำยืนยันจากเราซึ่งไหลมาอยู่เสมอจากบัลลังก์แห่งพระคุณ อาเมน ครับและก็ถ้อยคำของพระเจ้าก็ได้กล่าวไว้ดังนี้ในลูกานะครับ ในพระธรรมลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 16-17 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าอย่าวินิจฉัยเขาและท่านทั้งหลายจะไม่ถูกวินิจฉัยโทษอย่ากล่าวโทษเขาและท่านทั้งหลายจะไม่ถูกกล่าวโทษจงยกโทษให้เขาและเขาจะยกโทษให้ท่านและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16-17 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลกไม่ใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลกแต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อิสยาห์บทที่ 61 ข้อที่ 10 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระเจ้า จิตใจของข้าพระเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงสวมข้าพระเจ้าด้วยเสื้อผ้าแห่งความรอด พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อแห่งความชอบธรรม อย่างเจ้าบ่าวประดับตัวด้วยพวงมาลัย และอย่างเจ้าสาวตกแต่งตัวด้วยเพชรนิลจินดา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 11 12 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า บุตรชายของเราเอ๋ยอย่าดูหมิ่นพระดำรัสของพระเจ้า หรือเบื่อหน่ายต่อพระดำรัสเตือนของพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงตักเตือนผู้ที่พระองค์ทรงรัก ดังบิดาตักเตือนบุตรผู้ที่เขาปิติชื่นชม อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
พระองค์ทรงปลอบใจ เปลี่ยนจิตใจและให้อภัย ขอเพียงเราเดินไป ในทางพระองค์